สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผม ซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ SUOER นะครับ รุ่น 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 VA นะครับ 1,000 VA ก็ ราวๆ 600-700 วัตต์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับค่า power factor ต่างๆนะ เอาเป็นว่า 1,000 VA แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องกำลังวัตต์นั้น ก็ต้องเข้าสูตรคำนวณอีกว่า 1 VA เท่ากับกี่วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณภาพอุปกรณ์นะว่า 1 VA มันจะเท่ากับกี่วัตต์นะครับ เพราะว่ามันอุปกรณ์แต่ละรุ่นนะครับ ค่า power factor หรือว่าค่ากำลังงานที่ผลิตได้มันแตกต่างกันนะครับ โอเค เอาเป็นว่า 1,000 VA นะครับ รุ่นนี้ อาการที่มาก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ บอร์ด control รวนนะครับ บอร์ด control รวนทำให้เมื่อเปิดเครื่องแล้วติด error ต่างๆ นานานะครับ บางทีก็ เกิดจากบางทีก็โชว์ overload บ้างนะครับ บางทีโชว์ว่าโวลต์ต่ำแบตหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รวนทั้งบอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วแหละนะครับ ไม่ได้ซ่อมให้ดูเนาะก็ซ่อมชุด control นะครับ บอร์ด control รุ่นนี้นะครับ บอร์ด control จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ซ่อมชุดนี้แหละนะครับ อุปกรณ์มันเสื่อมนะครับ น่าจะใช้งานมาหลายปีนะครับทำให้อุปกรณ์มันเสื่อมเนาะ โอเค คลิปนี้ไม่ได้ซ่อมให้ดูนะครับ แต่นะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีว่ามันมีเรื่องที่จะพูดอยู่เนาะ ก็เกี่ยวกับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์นะครับ ก็เห็นหลายคนบอกว่ามีคนนะครับ มีคนบอกว่าระบบ 48 โวลต์มันกินไฟน้อยกว่าระบบ 12 โวลต์ อันนี้นะครับ ในความเป็นจริงคือมันไม่ได้กินไฟน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ ที่จริงแล้วถ้าเปรียบเทียบเกรดเดียวกัน ถ้าเกิดเราไม่นับรวมถึงค่าการสูญเสียนะครับ มันกินไฟเท่ากันนะครับ ยังไงกินไฟเท่ากันได้ยังไงนะครับ คือมันกินกระแสต่างกันก็จริงนะครับ แต่บวกลบคูณหารเป็นกำลังวัตต์แล้วนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องสูญเสียนะ เรื่องสูญเสียไว้ก่อนนะครับ มันเยอะแยะมากมายนะ ถ้าไม่นับเรื่องสูญเสียกำลังวัตต์มันผลิตได้เท่ากันนะครับ กินไฟเท่ากันเลยนะครับ ระบบ 12 โวลต์แรงดันต่ำกว่า จะกินกระแสเยอะกว่านะครับ ส่วนระบบ 48 โวลต์แรงดันสูงกว่า กินกระแสน้อยกว่า อ้าว นั่นไหนบอกกินไฟเท่ากัน 48 โวลต์กินกระแสน้อยกว่า ก็แสดงว่ามันกินไฟน้อยกว่าสิ ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันกินกระแสน้อยกว่า แต่กินกระแสน้อยกว่าในที่แรงดันสูงกว่านะครับ ในขณะเดียวกัน ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ 12 โวลต์นะครับ กินกระแสเยอะกว่าแต่แรงดันต่ำกว่านะครับมันจะเข้าสูตรเลยนะครับ P power นะครับเท่ากับ V คูณ I นะครับก็คือโวลต์นะครับคูณด้วยกระแสนะครับโวลต์คูณกระแสจะได้เป็นกำลังวัตต์นะครับลองบวกลบคูณหารออกมาเลยมันจะได้กำลังวัตต์เท่ากันเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆควันออก นะครับตอนนี้ <laughs> สังเกตเห็นอะไรไหม พูดยังไม่จบนะครับควันเริ่มมาแล้วตัวนี้นะครับมัน ระบบ 12 โวลต์อย่างที่บอกนะครับไปเมื่อกี้เลยนะครับมันกินกระแสเยอะทีนี้นะครับตอนนี้เริ่มมีความร้อนแล้วนะครับสายจิ้งจกมันทนกระแสได้น้อยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมขอปิดโหลดก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่ ปากจิ้งจกตุ๊กแกผมมันจะพังนะครับโอเคเอาเป็นว่าเครื่องนี้ก็ปิดก่อนแล้วกันนะครับก็เทสมา ก็เป็นชั่วโมงแล้วก็ผ่านไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้โอเคมาคุยกันต่อนะครับ โวลต์คูณด้วยกระแสจะเท่ากับกำลังวัตต์นะครับ อย่างสมมุติว่าตัวนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยระบบ 12 โวลต์นะครับ สมมุติจ่ายโหลด100 วัตต์อาจจะกินกระแสที่ 10 แอมป์นะครับ แต่ระบบ 48 โวลต์นะครับจ่ายโหลด100 วัตต์เช่นกันนะครับอาจจะกินแค่ นะครับ2 ถึง 3 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ หลายคนก็เข้าใจว่ามันกินไฟน้อยกว่าสิระบบ 48 โวลต์แต่นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเอากระแสที่ระบบ 12 โวลต์กินนะครับแล้วก็ไป คูณด้วยแรงดันนะครับกับกระแสที่ระบบ 48 โวลต์กินนะครับคูณด้วยแรงดันมันจะออกมาเท่ากันนะครับหรือคาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะครับค่าที่ คาดเคลื่อนตรงนั้นคือค่าสูญเสียนะครับทีนี้ผมบอกไปข้างต้นว่าค่าสูญเสียทำไมเรายังไม่พูดถึงก็เพราะว่าค่าสูญเสียนะครับมันจะเกิดตอนที่กำลังวัตต์เยอะๆนะครับระบบ 12 โวลต์นะครับถ้าเป็นกำลังวัตต์เยอะๆมันจะมีการสูญเสียเยอะนะครับลอสก็คืออย่างที่เมื่อกี้นะครับ test โหลดแค่ 500 วัตต์นะครับ มันกินกระแสไปถึง 40 แอมป์นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้า 500 วัตต์ที่ 48 โวลต์อาจจะกินกระแสแค่ราวๆ 10 แอมป์นะครับมันต่างกันเยอะกระแสนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ค่ากำลังงานมันเท่ากันนะครับค่าสูญเสียจะสูญเสียไปกับอะไรบ้างก็คือจำพวกสายนะครับถ้าระบบ 12 โวลต์นะครับสายจะต้องใหญ่นะครับถ้าสายเล็กนะครับพลังงานก็จะสูญเสียไปกับสายกลายเป็นโดยสูญเสียเป็นพลังงานความร้อนที่สูญเสียไปกับสายนั่นเองนะครับเพราะว่ามันสายมันมีความต้านทานภายในอยู่นะครับ เขาก็เลยนะครับระบบ 12 โวลต์เขาก็เลยไม่ทำกำลังวัตต์เยอะๆนะครับโดยปกติเขาจะไม่ทำกำลังวัตต์เยอะแต่นะครับ ก็เห็นมีบางรุ่นนะครับเป็น switching นะครับ เป็น switching inverter นะครับก็ผมไม่บอกว่าค่ายไหนนะทำมา 4,000 วัตต์บ้าง 5,000 วัตต์บ้างนะครับ ผม 12 โวลต์ 3,000 วัตต์ อันนี้ก็เกินพออยู่แล้วนะครับแต่ผมเคยเจอรุ่น 12 โวลต์ 5,000 วัตต์นะครับโอ้โหดเหี้ยมกระเทียมดองนะครับไม่บอกว่าค่ายไหน ถ้าคุณจะทำ 12 โวลต์ได้ถึง 5,000 วัตต์สายไฟแบบนี้สายไฟ DC ที่เข้าเครื่องคุณต้องเส้นเท่าสายเชื่อมเลยถึงจะใช้งานได้เต็มที่ถึงจะไม่สูญเสียเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สูญเสียในระบบมันอยู่ดีนะครับมันจึงเป็นสาเหตุที่เขาพูดกันมาว่าระบบ 12 โวลต์นะครับ กินไฟมากกว่าระบบ 48 โวลต์ที่จริงมันไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับคำว่า เราต้อง เข้าใจก่อนว่ามันกำลังไฟที่ว่ามันคืออะไรนะครับกินกระแสเยอะกว่าไม่ได้หมายความว่ากินไฟเยอะกว่านะครับต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยต้องเอาถ้าอยากรู้ว่าอันไหนกินไฟน้อยกว่ากินไฟเยอะกว่าคำนวณออกมาเป็นวัตต์นะครับให้คำนวณออกมาเป็นวัตต์แล้วจะรู้นะครับโวลต์คูณด้วยแรงดัน โวลต์คูณด้วยกระแสนะครับโวลต์คูณด้วยกระแสจะได้เป็นกำลังวัตต์ออกมานะครับเอามาเปิดเทียบกันเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์อินเวอร์เตอร์ 24 หรืออินเวอร์เตอร์ 48 โวลต์ถ้าใช้โหลดเท่ากันอย่างสมมุติยกตัวอย่างใช้โหลด 100 วัตต์นะครับเท่ากันรับรองนะครับมันห่างกันไม่เยอะการกินกระแสนะครับ การพลังงานที่จ่ายเข้าไปในอินเวอร์เตอร์นะครับกับ output ที่ส่งออกมาถ้าคุณภาพอินเวอร์เตอร์ เกรดเดียวกันนะครับคุณภาพอินเวอร์เตอร์เกรดเดียวกันคุณภาพเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันแตกต่างกันแค่แรงดัน input ตรงนี้ผมกล้าการันตีได้เลยต่างกันไม่เยอะนะครับต่างกันไม่เยอะนะระบบ 12 โวลต์ 48 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์นะครับกินพลังงานนะครับเอาคำว่ากินไฟเนี่ยคำบ้านๆเลยคำว่ากินไฟสรุปแล้วมันกินไฟเกือบจะเท่ากันเลยนะครับถ้าคุณภาพอินเวอร์เตอร์ เดียวกันนะครับ กินไฟเท่ากันเอาง่ายๆดีกว่ากินไฟเท่ากันนะแต่นะครับข้อจำกัดมันมีอยู่นะครับ ไม่ใช่บอกว่ากินไฟเท่ากันก็ไปหาอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์ 5,000 วัตต์มาจะได้ใช้แบตแค่ลูกเดียวอันนั้นมันเกินไปนะครับอันนั้นมันเกินไประบบ 12 โวลต์นะครับ สูงสุดประมาณ 2,000 วัตต์นี้ก็ถือว่าเกินพอแล้วนะครับในระบบ 12 โวลต์ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับระบบ 12 โวลต์เขาออกแบบมาให้ใช้งาน แบบชั่วครั้งชั่วคราวใช้งานบนรถอะไรอย่างนี้นะครับหรือบ้านสวนเล็กๆนะครับใช้แบตแค่ลูกเดียวนะครับไม่ต้องต่อแบตเยอะก็ใช้งานได้แล้วนะครับแต่กำลังวัตต์จะทำได้ไม่เยอะนะครับไม่ควรที่จะทำเยอะเพราะว่า มันเริ่มจะไม่คุ้มนะครับอุปกรณ์ภายในก็ต้องทำให้ทนกระแสเยอะนะครับ MOSFET เอยหม้อแปลงเอยต้องพันเส้นลวดใหญ่เพราะต้องทนกระแสเยอะ เขาก็เลยไม่ทำกำลังวัตต์เยอะๆนะครับใน ทั่วไปโดยปกติแล้วนะครับจะไม่ทำกำลังวัตต์เยอะ ถ้าเกิน 2,000 วัตต์ไปก็แนะนำเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ถึง 3,000 วัตต์นะครับ เกิน 3,000 วัตต์ หรือเกิน 4,000 วัตต์ไปก็แนะนำเป็นระบบ 48 โวลต์ได้แล้วนะครับ ระบบ 48 โวลต์มันจะกินกระแสน้อยกว่าทำให้ ระบบต่างๆด้านในทั้ง MOSFET ทั้งขดลวดถ้าเป็นรุ่นหม้อแปลงทั้งเส้นลวดมันจะ ลวดไม่ต้องใช้เบอร์ใหญ่มากนะครับแต่พันรอบให้เยอะขึ้นนะครับทำให้ กำลังวัตต์ที่ผลิตออกมามันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับโดยไม่ต้องดึงกระแสเยอะ แต่สรุป ย้ำอีกทีนะครับมันกินไฟ เท่ากันถ้าเกรดเดียวกันกินไฟเท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับก็บางคน ถ้า จำเป็นหรือนะครับมีแบตแค่ลูกเดียวอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะไปสรรหาอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ 48 โวลต์มาใช้โดยไปฟังเขาว่ามันกินไฟน้อยกว่า ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันต้องเอาตามความสะดวกเราถ้ามีแบตแค่ลูกเดียวคุณก็ต้องหาอินเวอร์เตอร์ระบบ 12 โวลต์มาใช้แล้วก็ใช้กำลังวัตต์ที่ไม่เยอะมากนะครับ ใช้กำลังวัตต์ที่ ก็เครื่องทั่วไปก็มีให้เห็น 1,000 วัตต์ 1,500 วัตต์นะครับเต็มที่ 2,000 วัตต์นะไม่ควรที่จะใช้เกินนี้นะครับระบบ 12 โวลต์แต่ถ้าจะใช้เกินนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นระบบ 24 โวลต์หรือ 48 นะครับแต่ย้ำอีกทีมันกินไฟเท่ากันขึ้นอยู่กับความสะดวกที่เราจะใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับความสะดวก ก็คือถ้ามีแบตเยอะหน่อยก็ไปเล่นระบบ 48 โวลต์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายนะครับ 48 โวลต์แบตคุณต้องมี 4 ลูกก็จะเริ่มบริหารจัดการ ยากนิดนึงนะครับถ้าแบต 4 ลูกนะครับถ้าเป็นแบต คนละปีคนละรุ่นด้วยคนละกำลังวัตต์กำลังแอมป์อย่างเงี้ย คุณจะเริ่มมีปัญหานะครับถ้าเป็นแบตทั่วไปแบตน้ำหรือแบตเจลนะครับอาจจะมีปัญหาใช้งานไปปี 2 ปีอาจจะเริ่ม แบตจะเริ่มดื้อแล้วนะครับแรงดันแต่ละก้อนอาจจะไม่เท่ากันนะครับนี่คือถ้าแบตยิ่งหลายก้อนหลายเซลล์ก็จะตามมาด้วยปัญหาคุณก็จำเป็นต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ Active Balance นะครับ Active Balance Balancer อะไรต่างๆมาเกลี่ยเซลล์ให้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า 48 โวลต์จะดีเสมอไปคุณต้องเข้าใจระบบด้วยว่าถ้าคุณเล่นระบบ 48 โวลต์ก็ต้องบริหารจัดการแบต ให้ดีนะครับแต่ละเซลล์ต้องพยายามให้มันเท่ากันให้มากที่สุดใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณถ้าเล่นไปนานๆจะเข้าใจว่าอุปกรณ์อย่างอื่นมันจะตามมาเป็นพืชเลยนะครับอุปกรณ์เต็มเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่จำเป็นต้องใช้วัตต์อะไรเยอะก็แนะนำเป็นระบบ 12 โวลต์แบตก้อนเดียวโดดๆไม่ต้องมี balance อะไร charger ก็ชาร์จง่ายๆนะครับ MPPT หรือไม่ต้องใช้ MPPT ก็ได้ใช้ PWM ต่อขนานแผงลงมาชาร์จเข้าไปปึ้งจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเลือกใช้อินเวอร์เตอร์ก็เลือกใช้ตามกำลังวัตต์เลยนะครับถ้าไม่เกิน 2,000 วัตต์ก็ 12 โวลต์ก็ได้นะ 12 โวลต์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องดันด้นไปเอา 48 โวลต์นะครับแต่ถ้าใช้ตามบ้านนะครับเป็นระบบบ้านระบบออฟกิตใช้ไฟในบ้านก็แนะนำเป็น 24 โวลต์ขึ้นไปนะครับจะเหมาะกว่านะไม่ควรใช้ 12 โวลต์ 12 โวลต์แนะนำเป็นใช้งานในยามฉุกเฉินเคลื่อนที่นะครับตั้งแคมป์ต่างๆหรือใช้งานตามบ้านสวนเถียงนาน้อยอะไรอย่างนี้นะครับใช้ระบบ 12 โวลต์ได้เพราะว่ามันใช้แบตแค่ก้อนเดียวก็ทำงานได้นะครับถ้าจะใช้เป็น stable แบบติดตายตัวไว้เลยติดตามบ้านก็ 24 โวลต์ขึ้นไปจะเหมาะกว่านะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์กับ 24 โวลต์ถ้ามีโอกาส เครื่องรุ่นเดียวกันกำลังวัตต์เท่ากันมีมาซ่อมพร้อมกันเนี่ย ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่า 12 โวลต์กับ 24 โวลต์เมื่อ ใช้โหลดเท่ากันมันจะกินไฟต่างกันจริงไหมมันจะกินแบตเยอะกว่ากันจริงไหมนะครับ แต่บอกว่าแอมป์กินต่างกันแน่นอนนะครับกระแสกินต่างกันแน่นอนแต่เมื่อคำนวณมาเป็นวัตต์แล้วเราจะมาดูกันว่ามันกินไฟเยอะกว่ากันจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูไว้มีรุ่นเดียวกัน แต่แรงดันต่างกันมาซ่อมก่อนนะครับ ผมถึงจะทำคลิปให้ดูนะว่าจะทำแล้วแหละแต่ตอนนี้ยังไม่มีเครื่อง12 โวลต์ 24 โวลต์มานะครับมันมีแต่เป็นคนละรุ่นคนละกำลังวัตต์เดี๋ยวก็จะมีข้อละหามาเปรียบเทียบอีกว่าคนละรุ่นนี่ คนละกำลังวัตต์ มันก็เลยกินไม่เท่ากันหรือกินเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรอจังหวะเหมาะๆนะครับจะมาทำให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ